สวัสดี FC พี่น้องทุกคนครับผม มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาหาหน่อไม้คือเก่าครับผม ขึ้นภูขึ้นผาครับพี่น้องครับ นี่ครับผม ก็อยู่ทางหลังเขาครับผม เป็นป่าหน่อไม้ครับ นี่ครับ อยู่เทิงผาครับผม อยู่ทางหลังนี่ก็จะเป็นหน้าผาครับพี่น้องครับผม ครับ เห็นบ่ครับผม โล่งๆ เป็นหน้าผาครับผม มื้อนี้ก็ได้มาหาหน่อไม้ครับผม ชมวิวครับผมพี่น้องครับ อยู่หน้าผาครับผม นี่ครับ หน้าผาครับผม นี่ครับทุ่งหน่อไม้ วิวบรรยากาศสวยๆ ครับ หมดแล้วครับผม บรรยากาศสวยๆ สูงครับผม เสียว <laughs> นี่ครับ ไปจับแฮงไว้เลยครับผม มันจะตก สวยงามดีเลยครับ คันบ่มีง่าไม้อยู่นี่ก็สิเห็นหมดเลยครับผม หมู่บ้าน เห็นแต่หลังคาเฮือนครับผม นี่ก็สิเป็นนาครับ ติดภูครับ ผมก็อยู่เทิงหน้าผาครับพี่น้องครับผม เห็นบ่ครับ เป็นวิวครับผม ครับ หน่อไม้ฮวกครับพี่น้องครับผม นี่ครับ หน่อน้อย หน่อน้อยเขาบ่เอาครับ กำลังขึ้น อันนี้ฮอยเพิ่นเผาครับพี่น้องครับผม ฮอยเพิ่นเผา นะครับพี่น้องหาครับผม หน่อนี้กำลังยาวครับ กำลังยาว แต่ยังบ่เอาครับผม เราต้องเอาหน่อยาวกว่านี้ครับผม สองหน่อนี่ทรงยาวครับพี่น้องครับผม นี่ครับ นี่มันบัง คนย่างกายครับผม คนบ่เห็น อยู่ทางพอดี หักเอาครับผม ใส่มีดแล้วครับบาดนี้ หน่อกำลังยาว พอดีครับผม เพิ่นหักไปบ่เอาเพิ่นวานสั่นเลยบ่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ ฟันเอาครับพี่น้องครับผม มาแต่ตี 2ครับพี่น้องครับ เมื่อคืนนี่ตื่นมาแต่ตี 2ครับผม กว่าจะ ย่างขึ้นมาฮอดครับพี่น้องครับ โคตรเหนื่อยแล้วครับผมขึ้นหน้าผา เนาะเราเอาเบิ่งแถวนี้ครับ นี่ครับบางนอนอยู่ทางใน มันอยู่ทางในมันเอาบ่ได้ครับผม หาเลาะไปครับผม เลาะไปเรื่อยๆครับเอาก็ เรียกเอาแต่นอยาวๆครับพี่น้องครับ โอ้นอมันบ่ตรงครับพี่น้องครับนอนเยอะ เอาคือเก่าแล้วครับผม นี่ครับ พอได้มีพอได้เก็บครับผม หน่อไม้เขาก็กำลังจะออกครับผมเริ่มออก นี่ครับ กำลังจะใหญ่แน่คนกลับมาเก็บก้อนครับผม ประมาณนี้ครับคันน้อยๆซ้ำนี้เขาก็บ่เอาครับผม ปล่อยไว้ให้มันใหญ่ครับ ตรงนี้ก็สิเป็นหน้าผาครับผม ห้อยเพิ่นเผาหน่อไม้ครับ ห้อยเผาเต็มเลยครับผม เห็นแต่เปียก นึกว่าเฮ็ดอีหยังฟันหน่อไม้เด้อ โอ้ยหน่อใหญ่ตอนน่ะ
เออ เดี๋ยวกันเด้อพูดอ่ะ
<laughs> มาพ้อกันแต่เมื่อคืนนี้ <laughs>
เออนอนนั่งหินเลยสิ
นอนน้อยหลายเนาะ
เอออยู่น้ำปูเวียดตั้งแต่
ครับ
ดึกๆพุ่นว่า
มาแต่ตี 2แล้วครับตอนนี้ นี่เป็นหน้าผาเพิ่นโอ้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  เสียวเสียว <laughs> เสียวหน้าผา สูงครับ กว่าจะขึ้นมาฮอด แทบตาย <laughs> โอ้ เห็นเป็นหมู่บ้านเลย
มื้อนึงยายวิเปิดพ่ออยู่เด้อล่ะเนาะ
ฮะ
มื้อนึงยายวิเปิดพ่ออยู่
เห็นอยู่บ่
เออไปเอาก็ไม่สมอ่ะ
โอ้ เห็นผมบ่ เห็นคลิปผม เห็นคลิปผมบ่ <laughs>
นักไว้อยู่ที่บ่ว่าซั่น เมียเพิ่นชอบเมียเพิ่นไปเอาหน่อไม้
สับมานอนนี่ก่อน <laughs> เอาคือเก่าละนอนหน่อย ครับ หน่อไม้ ประมาณนี้ครับพี่น้องครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าผา ค่อยๆย่างนะครับผม ย่างเลี้ยวบ่ได้พุ่น อู้ สูงครับ ครับ เดี๋ยวก็ไต่ขึ้นไปไหม ตอนนี้เราก็มาเก็บกองครับพี่น้องครับผม เพื่อจะทำการรอเผาครับ กองกันรวมไว้ครับพี่น้องครับ ถ้ารอเผาอย่างเดียวครับผม ก็ประมาณนี้ครับ ก็ถึงเวลาเผาครับพี่น้องครับผม นี่แหละครับ เวลาตอนเราเผา มานี่ครับผม พอเราเผาเสร็จเราก็เอาลงมาล้างครับพี่น้องครับผม มันถึงขั้นตอนล้าง ล้างเสร็จแล้วก็เอามาอัดถุงชั่งกิโลครับผม ประมาณ4 ขีดครับพี่น้องครับผม ขั้นตอนต่อไปเราก็เอามาใส่ถังต้มครับพี่น้องครับ นี่ครับผม มาใส่ถังต้มแล้วครับผม เราก็ดังไฟต้มครับพี่น้อง ก็ประมาณ2 ชั่วโมงกว่าครับพี่น้องครับผม ตั้งเวลาไว้ก็ประมาณ2 ชั่วโมงกว่า กะว่าให้มันสุกนิดหน่อยครับ ก็บ่ให้มันสุกหลาย คันสุกหลายมันก็จะเปื่อยจะเน่าครับผม มาถึงขั้นตอนนี้ครับ หลังจากเราเผาเสร็จครับพี่น้อง เอาลงมาจากภูครับ ก็ขั้นตอนเสร็จเราก็จั่งซี้แหละครับผม เอามาใส่ถุง แล้วก็ห้อยไว้ครับผม ต้มสุกแล้วเนาะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ หน่อไม้เรานะครับผม หน่อไม้อัดถุงครับ มีแต่หน่วยสวยๆครับผม หน่องามๆครับพี่น้องครับ ถุงน้อยก็ใส่ถุงน้อย ถุงใหญ่ก็ใส่ถุงใหญ่ครับผม ทำเสร็จแล้วก็ประมาณนี้ครับพี่น้องครับผม อัดถุงก็สีเหลืองอุ้ยหุ้ยครับพี่น้องครับ น่ากินน่าทานครับพี่น้องครับ มีแต่สวยๆ ครับพี่ผม